คนธรรพ์ก็คือเทวดาที่ดีสีตีเป่าเครื่องดนตรีสวรรค์นี่เป็นบริวาร ทิศใต้ เรียกว่าท่านชื่อว่าท้าววิรุฬหก ท้าววิรุฬหกนั้นบริวารของท่านก็คือกุมภัณฑ์เทวดาภูกล่องกล่องภูพุยพุยแอบเป็นบริวาร ทิศตะวันตกเรียกว่าท้าว วิรูปักษ์ ท้าววิรูปักษ์นั้นก็มีนาคราชมีสัตว์เลื้อยคลานงูเงี้ยวเขี้ยวขอเป็นบริวาร ด้านทิศเหนือนี่สำคัญเรียกว่าท้าวเวสสุวรรณหรือว่าท้าวกุเวร เป็นผู้มีฤทธิ์เดชานุภาพมากจึงได้เป็นหัวหน้า ท้าวเวสสุวรรณนั้นก็มีบริวารก็คือยักษ์อมนุษย์ภูตผีปีศาจ ความในข้อนี้ปรากฏอยู่ในพระสุตตันตปิฎกเล่มที่สิบเอ็ด หน้าสองร้อยกว่าๆขึ้นไปถ้าโยมสงสัยไปว่าเอ๊ะมีจริงหรือเปล่าแต่ไปค้นหาอ่านได้ เพราะว่ามีที่มาที่ไปชัดเจน สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าประกาศศาสนาสอนเวไนยสัตว์ให้ตั้งมั่นอยู่ในศีลห้า บริวารของเขาจากโลกบาลทั้งสี่เนี่ยมีทั้งสองอย่างเป็นสัมมาทิฏฐิก็เชื่อฟังคำสอน ขององค์สมเด็จพระศาสดา ที่เป็นพระมิจฉาทิฏฐิก็มีก็ไม่เคยเชื่อฟัง พอไม่เชื่อฟังก็รู้สึกว่าจะต่อต้าน เวลาสมเด็จพระศาสดาสอนเวไนยสัตว์ให้ตั้งมั่นในศีลห้าให้มีความเคารพ ในหลักธรรมคำสอนก็ไม่เชื่อ อันนี้พอไม่เชื่อทำยังไงก็พยายามเก็บผลิตเกเร เวลาภิกษุอุบาสกอุบาสิกาไปไปปฏิบัติธรรมตามลำเนาไพรอย่างเช่นวันนี้วัดเจดีย์หอย มีการเข้าอยู่ปริวาสพระสงฆ์ก็มาอยู่รุกขมูลบนต้นไม้เป็นวัด พวกนี้ก็มาเบียดเบียนย่ำยีกีทาด้วยการแลบลิ้นปลิ้นตามาหลอกมาหลอกบ้างเป็นงูเงี้ยวเขี้ยวขอมาเลื้อยมาขบมากัดมาต่างๆทำให้ภิกษุอุบาสกอุบาสิกานั้น เดือดร้อนอยู่ไม่ได้ ความข้อนี้ก็รู้ไปถึงท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ถ้าเห็นว่าถ้าปล่อยปละละเลยไว้อย่างนี้จะไม่ได้การ จำต้องกำราบกำราบด้วยการผูกคาถาขึ้นมาหนึ่งบท คาถาที่เรียกว่าอาตานาติยสูตร ทำไมถึงใช้คำว่าอาตานาติยสูตรเพราะว่าสวรรค์ชั้นจาตุมนั้นเมืองหลวงชื่อว่าอาตานาติยนคร ท้าวจตุโลกบาลก็ประพันธ์คาถานี้มีใจความว่า เมื่อคาถานี้ได้สาธยายออกไปแล้วภูตผีปีศาจอัปมงคลทั้งหลายหรือว่าบริวารที่เป็นมิจฉาทิฏฐิเก่งมาเลเกเรได้ยินต้องหนีไป ถ้าไม่หนีไปแล้วศีรษะจะแตก เจ็ดเสี่ยงต้องหนีไปไกลจนไม่ได้ยินเสียงสิบหกโยชน์เป็นอย่างยิ่ง คาถานี้พอบรรจุลงไปแล้วสาธยายแล้วเนี่ย พวกภูตผีปีศาจมิจฉาทิฏฐิได้ยินต้อง